มาที่วัดเทียนหมู่ หรือวัดนางฟ้า ตั้งอยู่บนเนินเขาริมฝั่งแม่น้ำหอมนะคะ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเว้ที่เวียดนามนะคะ
สีฟ้าด้วย
ถ่ายรูปหมูอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว กว่าจะได้ลูก
ขึ้นเลยไหม
งงวะ ถ่ายรูปไปกว่าจะได้รูป
หน้าบ้านกระตุ้งเลย
ขึ้นด้านบนเลยครับ